สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนกลางคืนเลยแหละ พี่น้องจ๋า เข้าสวนก่อน หาอยู่หากินเนาะ มีเครื่องปลูกของผักมันก็ดีแบบนี้นี่เอง ประหยัดต้นทุนไปนำเนาะ อึ๊บ เข้าในใดนี่ ฮะ เข้าในใด โอ้ย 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 ทั้งหลายหมู่สินอน ตัวก็แล่นเข้าสวน หาเก็บถั่ว เก็บถั่วไปตำ บ่หลายดอก ตกใจ ตำจักเล็กจักน้อยพอได้ตำ พอได้ตำ กับน้ำ หัวไปเลย กับอัน กับปิ้งปลาเนาะ โอ้ย ไหม้ทางโทรศัพท์กู ไหม้กันเลย จ้ำ ตำพอ จ้ำนี่นะ ตำหลายก็กินบ่เบิด โอ้ก็ ดีพี่น้อง ถั่วเฮา ยังเต็มอยู่ เอานะบ่ โอ้ย เขียดบ่เต้น คือว่านั้นมันสุ่มเนาะ มันก็มีเขียดเนาะ ได้แล้วจ้า นี่ได้มาแล้ว ปิ้งปลาพี่น้อง ตำถั่วนะ ถั่วเก็บมาจากสวน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาขออยู่ของปืน ถั่ว
โอ้ย
ตำถั่ว
อ่า
ชวนชวนจะตึกหนึ่งแล้ว โอ้กินไว ทุกแล้วปานี่
สุกลงมองเลยนะ
ผ้าเกลือเนี่ย แต่เป็นนัวเนี่ย
อ่า เดินไป ดู
เอาปิ้งไปไปก่อน ติ้งเลยเด้อติ้งเลยเด้อยุ่งเด้อ ดิ้งนะลูก เบิ่งใกล้ๆดู อ๋อเหลืองอำหอมเลย ปิ้งปลานิลน้องสิ
เจ้าล่างแล้วมาเล่น
เอ้ยล้างเลย ใช้ลูกไส้ ปิ้งปลาเพิ่นมักกินเนาะปลานิล เฮ็ดยังไง
หมักพริกคันบ่อยากเผ็ดเอาหมักพริกตัวนี้โลด
เอาพอดีอย่าไปตำเผ็ด
บ่เผ็ดแน่นอนหมักพริกตัวนี้นะ
ไม่รู้เอาสิ
บ่เอาตัวนี้ สิได้
ทาต่อ คัน
นะ ไปแล้วบ่จัก
ไป
เห็นอันขี่รถพร้อมกันนะ
ไผ
ตอนนั้นนะพ่อหมอไก่นะ ขี่รถปืดไปแล้วก็เมียก็ขี่นำหลังนะ
มันไปซื้อน้ำมัน
บ่ ก็นึกว่าไปเหยื่อ สิจูบน้องบ่
ซื้อมาจะเกี่ยวแหละ เกี่ยวมาโคตรบังโม่ มันปีกขึ้นมาแล้ว เฮ้ย
มันหึงเด้
มันฝุ่น
คันจะกินก็เสียดาย
อธิบายก็ขี้เกียจ
จะสิเดียวนะสิกิน โอ้โห
อธิบายเสียดาย
มันกินได้อยู่เนาะ ก็กินตัว
เห็นนะ ฮะ น้ำเห็นนะ โอ้ยบ่ปากบ่ตีนปลาลุงเอ้ย ผักเทียมมาใส่นี่ ผักเทียมมาผักยังบ่ได้อันนั้นอยู่ เทียมมันแก่ คือบ่แก่
ชุกจักอันเลยเด้อ
ไป ไปกินอยู่แล้ว
เออ
เออสู้มักเลยเนี่ยไว้ใส่ทงแล้วมื้ออื่น
มันก็ได้กินอยู่ดอกมัน
สำหรับคนขาย
บ่เอามา
มาบวบนะใส่เตียนไว้
มือนี่ นั่นเห็ด
ยังเนาะ นั่งเล่นแล้ว
อย่าไปจ้ามันบุนะ มันเปื้อน อย่าจ้ามัน
ข้านหน่อยบ่
อีบุนี่ มึงมาโปกขาไว้
เอ๊ะมันก็อย่ามันใหม่เลย
อย่าไม่ใช่เลยบุนะ อย่าไปโปกบู โอ้ยสกปรกเด้ สกปรกเด้ อย่าไปตีบุ บอกบูอย่ากินไข่คันบูอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปนะ บูอย่ากินไข่เข้าใจไหม เข้าใจไหมบู เอาโทรศัพท์หายโทรศัพท์เสียแล้วไม่
เติมไผ่
อย่าไปจับห่างมัน
ส้มนี่ใส่แต่หมัก
สกปรก
เล่นก็พอ
โอ้ยอย่าใส่สมให้ไหมเฮ้ย
โทรศัพท์เสีย
เพราะว่าหมักถั่วมันบ่ปานใดเนาะ
อย่าจับ
ใส่แต่หมักเล่นจักหน่อย
ออกมาบุมึงไปนอนไก่มา ออกมามา
ผมอยากเบียด
หมักเล่นกับหมักเล่นน้อยหมักเล่นอันนี้ส้มขนาดเด้อ
โอคาไว้
แต่เขาเอิ้นหมักเล่นหยังเนาะ
ใส่มา เด่นหน่อย
โอคาเอียงอันนี้นะ กระป๋อม <laughs> ไดโนเสาร์ ได
ปลาดุกหน่อยสื่อ
ไดโนเสาร์
แม่นได้เนาะ
ไดโนเสาร์ คนดูนี่
นั่นละ
ไดโนเสาร์คนดูนี่
บ่ ตำละบ่น่ะ
ตำแล้ว สุกแล้วก็มากินเลย มันเริ่มสุกกัน
ตำสุกหลายแล้วบ่
สุกเป็นโตเลย ว่ากระโตเลยน่าจะครบสองคน ได้ไปสองคน
จานมัน มันเลยเป็นลืมๆอยู่ใส่เป็น
รีบก่อนได้
ไม่
น่าสิยังบ่มีอัน บ่วง ตำก็ลืม
ไปซ้ายนะ ยุงยุงยุง ยุง
ใจเด้อ น้องบนนี้เลยนะ จาง
เอามาใส่ปิ้งปลาลูกใส่ปิ้งปลานี่ไปนั่งทากับลุงเลยนะลูก นั่งทากับลุงเลยลูกไปเอาไว้อีบูสิไปเอากินจุบักฮามนะ นะ
เดี๋ยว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 เบิ่งเบิ่งอย่าเพิ่งมาใกล้ อืม โอ้บ่มีหนาว บ่สุกบ่ดีครับอย่าเฮ็ดลูก
โอ้ หลายหลาย มาแม่จุ๊บ มะกอกก็มีคือใส่
พอแล้ว
น้ำมะกอก
ปากใต้เนี่ยนะเป็นหยัง
ไปกินย่างเดี๋ยวปลาตาย
จากซีมยังก็คือว่าซื่อๆอยู่ เป็นฝาดฝาด
นี่บ่
อันนี้ก็ว่าจางแต่เบิ่งสีแต่เป็นตะเคียน
นี่บ่
ไปไปกิน สิเบิ่งให้เรา เป็นฝาดปาด จะไปกินหยังจังฝาด
อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดมันงอก ไปลูกไปลุงกิน
อะไร พอตุ้ม อ้าวพอตุ้มกับพอตุ้มนะ อะไร บอกเอ้ามันบ่มีแนวตัก เอาไปกินปลาปะกินปลาปะ
ไปแล้วพี่น้อง
เอา
พบกันคลิปหน้าสบายดี
แช่ไว้มันกิน ว้าวเว้ยเว้ยเว้ยบอกให้กิน